สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ สิบเก้า มีนาคมนะครับ หกสี่ มีนัดส่งรถคุณลูกค้า ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ เราออกทริปส่งรถกันแทบจะทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้ ทริปไหนที่ลืมถ่ายวิดีโอไปบ้างต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับ ออกเดินทางกันตอน เกือบเกือบเก้าโมงนะครับ คาดว่าถึงจันทบุรีก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับผม ถ่ายวิดีโอส่งงานให้คุณลูกค้านะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันให้ลูกค้าท่านอื่นๆที่ดูนะครับผมเรามีรถจริงนะครับ แล้วก็ส่งรถจริงทุกคนทุกคันนะครับผม ลูกค้าจะได้มั่นใจนะครับผม แล้วก็ ลูกค้าท่านเก่าๆที่ซื้อรถจากเราไปนะครับ ยินดีเป็น บุคคลอ้างอิงให้ได้นะครับผมถ้าหากลูกค้าท่านใหม่ๆท่านไม่ค่อยจะ รู้จักเราเท่าไหร่และอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นักนะครับ ถ้าต้องการให้มีคน คนยืนยันได้นี่เราอ้างอิงได้นะครับ โอเค วันนี้ส่ง Vios นะครับผม ตัว ปีศูนย์สี่นะครับ คันนี้สวยจบครบทีเดียวครับผม คุณลูกค้า โอนจองมาตั้งแต่ยังไม่โพสต์ขาย <laughs> ก็เป็นการแบบ โพสต์ส่วนตัวกันก่อนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ไว้ใจให้ทางเราดูแลเรื่องนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวถ้าถึงจันทบุรีเดี๋ยวจะแจ้งที่นี่ครับ เรามาจนถึงแยกเขาเรียกแยกหาดแม่ลำพึงแล้วนะฮะ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ โอเคครับคุณทุกคุณผู้ชมทุกคนครับเพื่อนๆทุกคนครับ เราก็มาถึงจันทบุรีกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณลูกค้านัด ตรงจุดที่ก่อนถึงตัวเมืองจันทบุรีนิดหน่อยอะครับ เดี๋ยวเรา จะเข้าไปเจอคุณลูกค้ากันพร้อมกันนะครับ อ๋อติดไฟแดงซะงั้น อันนี้น่าจะเป็นแยก เข้าวัดเขาสุกริมนะครับ ถ้า แยกเนินสูงน่าจะใช่ครับ ไปวัดเขาสุกิมได้สำหรับเพื่อนๆที่สายบุญนะครับ โอเคเดี๋ยว เราค่อยว่ากันอีกที ครับผมครับ โอเคเราได้มาถึงสถานที่นัดคุณลูกค้าแล้วนะครับปตท.ตรงเขาไร่ยานะครับเดี๋ยวเรารอคุณลูกค้าที่อเมซอน นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
พี่ไม่บอกเลยแผงตัวสวย
เสร็จเรียบร้อยนะครับภารกิจส่งรถคุณลูกค้าที่จังหวัดจันทบุรีผมรบกวนคุณลูกค้ายืนยันให้ทางร้านหน่อยนะครับว่าลูกผมมาส่งรถจริงนะครับ
ยืนยันแบบไหน
ก็ <laughs> บอกว่าได้รับรถจริงก็ได้ครับ
อ๋อได้รถได้ได้รับรถแล้ว
โอเคครับ อ่าโอเคครับผมขอบพระคุณมากครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ